ศิลปาชีพเป็นประทีปส่องทางชาติ ประชาราษฎร์พึ่งบารมี พระพันปี หลวง สานถักทอก่อรายได้ ให้โชติช่วง ไทยทั้งปวง เรืองจรัส ด้วยหัตถศิลป์ ทรงสวมใส่ ผ้าไทย ไว้ เป็นอย่าง ทุกท่าทางสง่าเลิศงามเฉิดชิน พัสตราภรณ์คงอยู่ คู่แผ่นดิน ศิลปิน สืบปณิธาน นาน นิรันดร์